อืม
ใช่ค่ะ
แล้วเรามีการสแกนยังไงบ้างคะ
มีการสแกนก็ก็ มีการสแกนก่อนส่องก่อนว่าเขาเป็นใครมาจากไหนรู้จักเราได้ไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่มีคุย
อืม ก็มีคุยบ้างค่ะ
มีคุยบ้างแต่ยังไม่เลือกเนาะ
ยังไม่เลือกค่ะ
แต่ที่ผ่านมาก็เคยมีคบ
ค่ะก็เคยมีแฟนค่ะ
แล้วเลิกเพราะอะไรอะลูก
เลิกเพราะอะไรก็ไม่เข้าใจกัน
อีกฝ่ายขี้หึงไหม
ก็ขี้หึงค่ะ
แล้วตัวหนูเองขี้หึงไหมคะ
ขี้หึงมาก
เอาล่ะ
อืม
ใครเป็นแฟนน้องเฟรมนี่ต้องเข้าใจนะคะว่าขี้หึงมากนะคะสาวสวยอย่าคิดว่าไม่ขี้หึงนะ สุดแสนจะขี้หึงมากๆเลยแล้วสำหรับผู้ชายหลายแต่หลายคนที่เข้ามาจีบหนูอย่างเงี้ย มีไหมที่พอรู้ว่าเราเป็นกระเทยแล้วเขาถอย
มีไหมก็มีนะคะแบบรู้แล้วเธอเป็นเหรออะไรเงี้ยหายไปเลยก็มี
หายไปเลยแล้วเรารู้สึกยังไง
เราก็เสีย self นะเราก็ fail fail ค่ะแบบเออขนาดนั้นเลยเหรออะไรเงี้ยหายไปเลยเหรอไม่ไม่ค่อยๆหายหรือไม่ค่อยๆหายหรือไงอะไรเงี้ยอยู่ๆก็หายไปเลย
อืม
อืม
ก็รู้สึกแย่เหมือนกัน
ก็รู้สึกแย่ค่ะรู้สึกแย่
อืมอยากจะบอกกับหนุ่มๆเหล่านั้นว่ายังไง
ก็อยากให้เปิดใจค่ะ
อืม
ว่าเฟมก็ผู้หญิงคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ ค่ะ
ใช่ไหมคะเสน่ห์ของน้องเฟรมคิดว่าเสน่ห์ของเราอยู่ที่ตรงไหน
เสน่ห์ของเราอยู่ตรงตรงไหน ก็เป็นคนที่ ยิงยิงหน่อยผู้ชายบางคนชอบชอบแบบไม่สนใจเข้ามาแบบ
เล่นตัวนิดนึ
มาเรา
ง
แต่หนูเล่นตัวเยอะเลยไม่มีใครสักที
เล่นตัวเยอะของหนูคือยังไงบ้างลูกเล่าให้ฟังดิ
แบบไม่ค่อยสนใจเราจะทิ้งระยะห่างไว้อะไรเงี้ยเขาแล้วเขาทักมาทีๆแล้วก็นานทีจะตอบอะไรเงี้ยดูเขาจะสนใจเราจริงหรือเปล่าแต่พอเราจะสนใจกลับอย่างเงี้ยเขาก็จะหนีเขาก็จะหายเขาก็จะห่างไปเองเป็นอย่างนี้เกือบทุกคนเลย
อืม มันนานไปป่ะลูก
มันไม่นานมากนะคะเขารอไม่ได้หรอรอแค่นี้รอไม่ได้หรอ
นี่เออจริง
เออ
รอแค่นี้รอไม่ได้ไม่ได้ใครพวกนี้พวกผู้ชายพวกนี้พวกแบบ
อืม
สมาธิสั้นลูก พวกนี้สมาธิสั้นต้องรู้คำตอบทันทีพอผ่านไปสามวันหรือห่างผู้หญิงนานๆสักสามเมตรมันลืมเราแล้วค่ะ
จริง
อันนี้เรื่องจริง <laughs> ดังนั้นประกาศตรงนี้เลยผู้ชายที่จะมีมาจีบเฟรมต้องจริงใจ
จริงใจค่ะของจริงใจ
เจ้าชู้ได้ไหม
เจ้าชู้นิดๆได้แต่อย่ามาก
อย่ามากเนาะ
ใช่ให้มีรสชาติหน่อยเดี๋ยวมีอรรถรสหน่อย
เออ แล้วต้องเปย์ไหม
ต้องเปย์ไหมเฟมดูแลตัวเองได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเปย์แล้วก็ไม่ไม่จำเป็นต้องให้เฟมเปย์นะไม่เอา
อืม เอาฟังนะคะจะให้เปย์เปย์ให้ไม่มีนะคะ นะคะพวกที่แบบยังหาเลี้ยงตัวเองไม่ได้ไม่ต้องมานะคะทีนี้เนี่ยในส่วนของตัวหนูเองก็คือ ขอแค่ มาดูแล take care เราได้
ใช่ดูแล take care เราได้
แล้วก็จริงใจ
จริงใจ
ในส่วนเนี้ยต่างๆเหล่านี้คิดว่าหายากหาง่ายแค่ไหนกับความรักของกระเทยคนหนึ่ง
หายากมากค่ะ
อืม
ก็เลยยังไม่มีใครสักทีมันหายากมาก
ทั้งๆที่หนูสวยขนาดนี้เนี่ยนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เออ
ไม่มีคนเอาหรือว่าไงก็ไม่รู้
ก็ไม่หรอกหนูยังไม่เปิดให้ใครมากกว่ามั้งหรือว่ารอเจอใครสักคนที่เขาจริงใจกับเราดีกว่าเพราะเนาะเราไม่รู้ว่าใครคิดอะไรยังไงบ้างแต่เชื่อว่าสังค่มสมัยนี้เปิดกว้างมากขึ้น
ใช
ถ้าเกิดมีผู้หญิงมาหมั่นไส้หนู เชื่อว่าในเน็ตอะเต็มเลย
เยอะค่ะก็มีบ้าง
เข้ามาหมั่นไส้หนูเขาบอกว่าที่หนูว่าเปิดตัวอย่างเงี้ยตึ้งตั้งตั้งเนี่ยเพราะว่าปีหน้าจะประกวดมิสทิฟฟานี่จริงหรือเปล่า
ไม่จริงค่ะฟิลไม่เคยไม่เคย plan ไว้จะประกวดอะไรเลย
ไม่เอาเลย
ไม่เอาเลยเพราะเป็นคนขี้อายจริงๆไปก็กลัวตุ๊บอะไรเงี้ยอายยิ่งอายกว่าเดิมอีกถ้าตุ๊บอะไรเงี้ยค่ะ
แกใช้ศัพท์กระเทยเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ยตุ๊บ
มาเยอะ
<laughs> อยู่แสดงว่าอยู่กลุ่มกระเทยจริงนะคะ
ค่ะ
ไม่เอาเลยเหรอ
ไม่เอาค่ะ
ฉันจับแกส่งเองนะเนี่ยมิสทิฟฟานี่เนี่ย
ก็ต้องดูอีกทีถ้าพี่บุ๋มส่งอะไรอย่างเงี้ย
เอออยากส่งเขาอะ จริงๆนะเขาสวยมากค่ะคุณผู้ชมเสียดายไงคิดว่ามงน่าจะเหมาะกับนาง จริงๆไม่เคยคิดถึงกระเทยคนไหนเลยนะที่จะจับส่งนะเออแล้วค่อยเดี๋ยวโยชิค่อยตามไปนะลูกนะโยชิลูก <laughs> เพราะนั่นคือคืออยากจะให้ คือในในฐานะที่หนูก็เป็นกระเทยแล้วเนี่ยแต่ต้องเป็นกระเทยที่มีคุณค่าเราก็คิดอย่างนี้ดังนั้นถ้าเกิดหนูสวยขนาดได้มีมงมีมงอะไรไปแล้วเพราะว่ามันจะได้เป็นหน้าเป็นตากับประเทศไทยกระเทยไทยเราสวยไงนึกภาพออกใช่ไหมคะเพราะว่าเวทีนั้นมันจะเป็นเวทีที่ทำให้ กระเทยเขาทั่วโลกอะแล้วยังไงฉันยังมั่นใจว่ากระเทยไทยสวยที่สุดในโลก แต่เพียงแต่ว่าหนูต้องกล้ามากกว่านี้เพราะว่าเวทีกระเทยคำถามโหด แต่สักพักนะหลังจากที่หนูโด่งดังไปเรื่อยๆแล้วนะคะ หนูก็จะมีคนมาตั้งคำถามอย่างเงี้ยเยอะขึ้นเดี๋ยวหนูก็จะกล้าคุยกล้าสบตากล้าอะไรมากขึ้นเองเพราะวันนี้หนูยังดูขี้อายอยู่
ค่ะ ค่ะไม่สบายด้วยเจ็บคอทำงานสงกรานต์มาค่ะ
เออรับการอะไรบ้างตอนนี้
ตอนนี้เพิ่งเคยทำพิธีครั้งแรกพิธีสงกรานต์เนี่ยค่ะ
เหรอเป็นยัง่ไงบ้าง
ใช ก็สนุกดีค่ะแต่ก็เหนื่อยเหนื่อยมากไม่สบายเลย
อืม พริตตี้สงกรานต์ไปยืนให้เขาสาดน้ำ
ใช่
เป็นยังไงประสบการณ์กับการทำงานครั้งแรก
เหนื่อยใครบอกว่าพิตตี้เป็นงานง่ายหนูเถียงสู้ตายว่าว่ามันยากมันไม่ได้ง่ายเลย
เราไปยืนกับผู้หญิง
ใช่ค่ะพี่กับพี่
เออตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตีสองอะค่ะ
โห
แฉะกันเลยทีเดียว
แฉะ ค่ะ ของพี่จะเรียกว่าเปียกยันหลืบนะคะ <laughs> เปื่อยอ่ะ สองทุ่มยันตีสองโอ้ อันนี้ยิ่งกว่าแช่น้ำอีกค่ะลูกแล้วตัวหนูก็ต้องมีคนมามีมาฉีดน้ำหนูเยอะไปหมดเลยอะสิ
ก็มีก็มีมาเล่นบ้างแต่ stage อยู่สูงค่ะไม่ไม่มีใครขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็เป็นการ protect ตัวเองไปในระดับหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหมเออไม่เหมือนของฉันนั่นเข้าเข้าถึงตัวเป็นข่าวยังเคลียร์ไม่จบเลยเนี่ยเออเหนื่อยจะตายทั้งทั้งที่ผัวก็อยู่เนาะ
ใช่ค่ะ เออ น่ากลัวนะ
<laughs> น่ากลัวจะตายอ่ะทีนี้ วันนี้อยากจะฝากอะไรถึงคนที่เม้นเราเอ่อถึงคนที่ยังไม่รู้จักตัวตนของน้องเฟรม อยากจะบอกเขาว่ายังไงบ้างว่าเรา รู้สึกยังไงเราเป็นใครในวันนี้ค่ะ
ค่ะเฟรมก็เป็นเฟรมค่ะก็ไม่ ไม่ได้อยากดังอะไรที่มีคนมาเม้นด่าว่านู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ก็อยากให้เข้าใจกันมากกว่า
อืม
ที่จะแบบเออมา มาว่ากันโดยที่ไม่รู้ความจริงอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็เม้นด่าแรงมากบางทีก็เสียใจค่ะรับไม่ได้
อืม
รับไม่ได้
เออเดี๋ยวนี้ก็แปลกนะในเน็ตก็ด่าอะไรกันก็ไม่รู้
ใช่
บางพวกพี่จะไม่อ่านเลย
ด่ามั่วๆเลย
พวกพี่จะไม่อ่านเลยจะจะจะลุยเฉพาะใน ไอ จี เพราะว่านี่คือพื้นที่ของตัวเราเองแต่ถ้าเกิดในในในอย่างกระแสในเน็ตอะไรบางอย่างเหมือนบางทีเขาหาที่ระบาย
อืม ไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมคะ
ไม่ต้องอ่านบางทีมันเป็นแค่กระแสอะไรระบายเราสนใจคนที่เขารู้จักเรา
อ๋อชอบเราดีกว่าเนาะ
ชอบเราดีกว่านะคะเพราะว่าคนพวกนั้นเขายังใส่ใจแล้วก็ศึกษาตัวตนเรามากกว่าคนอื่นๆยังไงเป็นกำลังใจให้หนูแล้วก็อยากจะให้หนูประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็
ค่ะ
กล้าแสดงออกมากกว่านี้เพราะหนูเป็นกระเทยที่สวยมากและอยากจะให้มีอะไรดีๆเข้ามาในชีวิตด้วยนะคะดังนั้นเข้มแข็งเข้าไว้นะลูก
ค่ะ ค่ะ
คนสวยย่อมมีคนอิจฉาจำไว้เป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณมาก
วันนี้ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับน้องเฟรมนะคะวรนันท์นันรัตน์วรสกุลค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่อุ๋มค่ะ
มิสเกณฑ์ทหารของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะแล้วกลับมาพบกับรายการแรงชัดจัดเต็มได้ใหม่นะคะทางช่อง Bright ที วี ค่ะวันนี้ดิฉันดรบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดีต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ อะไรจะเป็นโมเดลลิ่งนี่นี่นี่หนึ่งในสิบโมเดลลิ่งชั้นนำของโลกอย่างนี้นะ อ่า เธอเอารูปตัวเองไปใส่ ไม่จริงเลยเคลียร์เคลียร์เรื่องนี้ลูก
หนูเคยไป อ่าปลอมบัตรประชาชนเพื่อส่งโมเดลลิ่งในไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยถูกแบนโมเดลลิ่งในไทยแล้วก็หนูก็
อืม
บิ้งขึ้นมาในหัวหนูทันทีว่าไม่ได้แล้วเอาตลาดไทยไม่ได้เอาต่างประเทศดีกว่าวะ
เอางี้คือต่างประเทศเขาไม่สนหรอกคุณจะเป็นสาวประเภทสองหรือเป็นสาวประเภทสามแต่เขาก็ขอแค่ว่าคุณดูดี
ใช่ เรา make money ให้เขาได้
เออถูกต้องเขามองแค่นั้นเอ่อทำไมถึงโดนแบนในไทยขนาดนั้น หนูรู้หรือเปล่าการปลอมแปลงเอกสารคือการผิดกฎหมาย
หนูรู้ค่ะแต่ว่าหนูจำเป็นต้องทำค่ะ หนูยอมรับแมนๆเลยค่ะอันไหนที่หนูทำหนูก็บอกว่าทำอันไหนที่หนูไม่ทำหนูก็บอกว่าหนูไม่ทำ
สวัสดีค่ะ จุ๋มอุทุมพรศิลาพันธ์ รับบทเป็นคุณนายลีลาวดีค่ะ เป็นเจ้าของบริษัท แอล อี ดี Production House ค่ะ ซึ่ง แอล อี ดี ก็ย่อมาจากชื่อดิฉันเองก็คือลีลาวดีค่ะ สัญญาของเราเนี่ยนะ รายละเอียดมันก็คือ นายจะได้เงินเดือนเดือนละ แปดพัน บาท ประหยัดนะ รู้จักคุณค่าของเงินรู้จักใช้เงินไม่ได้งกเลยแม้แต่นิดเดียว
แปดพันแล้วผมจะอยู่ไงครับแปดพันเนี่ยนะ
นี่ ฉันให้นายเยอะกว่าลุงอาร์ตตั้งสองเท่าแล้วนะ แล้วก็มีลูกสาวแสนสวย ชื่อน้องมะลิค่ะ หวงมากเลยนะ โอ้โห เข้ามาก็มาจีบลูกสาวแม่สิ ไม่ได้ อย่างนี้ต้องคัดทิ้ง เพราะอะไรรู้ไหมตัวดิฉันก็เป็นโสดนะคะ ตอนนี้เคยมีสามีค่ะ สามีเหรอ ผู้ชาย ผู้ชายทั้งหลายเนี่ยนะ ก็เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยต้องมีปัญหาต้องลำบาก เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ยอมอนุญาตให้ลูกสาวมีแฟนเด็ดขาดค่ะ ดิฉันจะต้องเข้มงวดเรื่องความรักกับลูกสาว เพราะฉะนั้นกฎเหล็กของบริษัทของเราก็คือห้ามพนักงานในบริษัทได้มีความรักกันเองเข้าใจไหม แต่ก็อย่างว่าแล้วนะคะ ดิฉันเอง ก็ยังมีคนมาสนใจ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ มีคนมาชอบพอตั้งสองคนเนี่ยก็คือพี่ประดู่
มีอะไรจะให้ <laughs> ประดู่รับใช้บ้างนะครับ
แหมตัวเอง แล้วก็อีตามังกร วันนี้จะมาขอยืมร้านคุณมังกรน่ะถ่ายงานที่บริษัทหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยอย่าว่าแต่ยืมเลยครับ ยกให้ก็ได้
พี่ประดู่กับมังกรก็เป็นได้แค่พี่ชายกับเพื่อนเท่านั้นแหละ นี่ละค่ะลีลาวดีค่ะ
รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการออนไลน์คาเฟ่นะครับ เปิดคาเฟ่ต้อนรับกันทุกวันที่ Bright ที วี ครับ กับผมชวลิตเพชรพิชิตโชตินะครับ รายการของเราก็จะเสิร์ฟโซเชียลสไตล์ไบรท์คุณได้ไลฟ์ถึงหน้าจอนะครับ เจอกันทุกวันเช่นเดิมอย่างนี้ แล้วก็มีคลิปเด็ดๆมาฝากกันแน่นอนครับ วันนี้เป็นวันจันทร์คุณผู้ชมนะครับ ช่วงสุดท้ายเราก็จะมีเรื่องราวของ Google Trend นะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาคนไทยนิยมค้นหาคำว่าอะไรกันมากที่สุดใน กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เดี๋ยวมาติดตามแล้วก็รู้กันนะครับช่วงแรกของเรานะครับกับคลิป Hot Short Cut วันนี้นะครับจะพาไปดู การทดสอบนะครับประสิทธิภาพของกล้องเมื่อมันตกจากที่สูง จริงๆแล้วมันไม่ใช่การทดสอบครับมันเป็นเรื่องบังเอิญนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องบังเอิญที่ทำให้เราได้รู้ว่ากล้องเหล่านี้นะครับมันมีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะใช้ได้ทีเดียวเลยนะครับไปเริ่มกันที่กล้องตัวแรกครับกับ GoPro แน่นอนทุกคนรู้จัก GoPro เป็นอย่างดีเลยนะครับเป็นกล้องที่เอาไว้ถ่ายภาพมุมแบบ Adventure ครับคลิปที่จะให้ดูต่อไปนี้นะครับเป็นคลิปที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่นักโดดร่มนะครับมีทั้งหมดสี่คนด้วยกันครับสามคนเนี่ยอยู่ในกล้องนะฮะอยู่ในภาพที่เห็นในกล้องส่วนอีกคนนึงเป็นคนถือกล้องโดดไปโดดมาครับปรากฏว่าเกิดไปพุ่งชนกันและกล้องก็หลุดมือลงไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูคลิปนี้กันครับ